ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายวันก่อนขึ้นต้นว่าวันบันทึกเป็นวันวันอังคารที่2 3พฤศจิกายน2514เป็นการบันทึกหนังสือเป็นวันที่3แต่ว่าเพราะว่าไปได้หน่อยก็เลยมาเจอดีกันเข้าเพราะาอะไรจะถือว่ารมค้างนะไม่ค้าง เตอพูดได้สร้างกำลังใจว่าเวลานี้ต่อไปเราจะไม่ก้มหัวให้แกคนณเลวเพราะว่าพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าไม่ได้วางไว้เพื่อให้คนณเลวเอาศัยแต่ถ้าคนณเลวมามีอำนาจเราก็จะก้มหัวให้ชั่วขณะหนึ่งเพื่ออยากจะรู้ว่าเขาอะไรเขาจะดีเห็นว่ายิ่งก้มหัวให้เท่าไรก็ยิ่งเลวมากเท่านั้น ต่อตีนี้ไปเราจะก็จะเพยย์หัวขึ้นแล้วก็จะไม่โชว์ขึ้นแต่หัวข้างบนหัวข้างล่างคือหัวเขา่าแล้วก็หัวแม่เท้าก็จะโชว์ขึ้นด้วยเพราะว่าพ่อไม่ได้ให้มาแต่หัวที่เรียกกันว่าศีรษะพ่อให้หัวเข่าเรามาด้วยให้หัวแม่เท้ามาด้วยเป็นนั้นว่าต่อน,นี้ไปเราจะใช้ทั้งสามหัว ถ้าคนดีเราก็จะก้มหัวบนให้ถ้าคนไม่ดีเราก็จะยกหัวล่างขึ้นมาให้เป็นอันว่าหัวล่างคือหัวเข่ากับหัวไม่เท้าเรารู้แล้วเราทดลองมาแล้วทดสอบมาแล้วสี่สิปีเศษมาตอนหลังนี้เราลองทุกอย่างลองไหวลองเคารพแต่ว่าเราก็เจอกับคนเลว การครบคนเช่นใดย่อมเป็นเหมือนคนเช่นนั้นถ้าเราคือคบหาสมาคมกับคนเลวเราก็จะต้องลงตอง,ง,งเลวไปด้วยตอนนี้ไปก็จะม่คุยกันเรื่องการตอนบวชตอนบวชอาตมาเป็นพระบรรณอกคือเป็นพระอำเภอเสวัดบ,บาลนคอำเภอเสนนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา การที่เขาจะบวชเป็นสมเด็จเป็นบะคร,รูเป็นเจ้าคุณเขาจะบวชกันยังไงแต่มาไม่ทราบเขาจะสอนกันแบบไหนไม่ทราบก็ยะขอนำเอาปฏิบัติทาที่หลวงพ่อปานก่อนจะบวชหลวงพ่อปานให้ทำยังไงแล้วเมื่อบวชแล้วทยังไงจะตรงกับติยาใายของบรรดาคนเลวทั้งหลายได้อไม่แต่มาไม่รู้ เอาแต่เพียงว่าท่านสอนมาอย่างไงจะกล่าวโดยย่อแต่หนังสือเขียนไว้ว่าอย่างไงบ้างยังไม่ทราบเพราะว่าหนังสือนี่เขาพิมพ์แล้วก็ไม่เคยได้อ่านอลองอ่านต่อไปตามหนังสือว่าวันนี้ตรงกับวันคารที่23สามพฤศจิกายน2514เป็นวันที่สามของการบันทึกความทรงจำการเขียนกำหนดแน่นอนไม่ได้เพราะว่า ถ้าว่างก็เขียนสบายใจก็เขียนถ้าไม่ว่างและสบายใจก็ไม่เขียนเพราะไม่มีใครเป็นเทวดามาบังคับ <c oughs> สุดแล้วแต่รมคนลุงตาแก่คนหนึ่งการเขียนนี้ก็ตั้งใจจะเขียนไม่มากนักเพราะหนังสือหนาถ้าหนังสือหนามากท่า,น,า,น,าน,น,นอ่านนานจบคนก็ขี้เกียจอ่าน ในบริการนี้สองเปลืองเงินคนออกสตังค่าพิมพ์ถ้าเขียนยาวไปก็ได้ประโยชน์น้อยเพราะไม่ใช่นาสือไม่ใช่นาสือสอนวิชาร่ำรวยและก็ไม่ใช่นัาสือบอกหวยบอกโปเขียนไปก็ไรประโยชน์จะเขียนเท่าที่พอใจแนะ่มา เวลาเขียนเนี่ยไม่มากแต่เวลาพูดมันม่ใช่จะมากไปหน่อยนะแต่ก็มันน่าจะมากวันนี้เราจะฟัดกันในตอนนี้มันจะตายอยู่แล้วนี่ถ้าอยาตายก็ต้องตายอย่างหมาคือเราไม่ตายกันอย่างคนเราเรียกว่าไอหมานะถ้ามันจนกรอกมันสู้ได้ทุกประตูเวลาเนี่ยแต่ามาตกอยู่ในสภาพของหมาจนกรอก ว่าอารัชีทั้งหลายล้อมกรอบใกล้เข้ามาและมีปริมาณมากขึ้นก็จะต้องสู้และก็ดูที่ว่าพระที่เป็นรัชีคือมีความดีในพุทธศาสนาเห็นว่าบรรดารัชีพวกนี้คมเหงหนู่นตาองค์หนึ่งแล้วท่านจะมีความรู้สึกเป็นยังไงถ้าบรรดาพวกท่านนั้นหลายเฉยมีคันติอยู่ก็เลิกเคารพกันเลยเอแต่มาก็จะขอประกาศ คณะข้อแต่มาขึ้นมาเป็นพุทธนิกายไม่ขึงกับนิกายใดๆที่เกาะกินพระพุทธศาสนาโดยเอาเปรียบพระพุทธเจ้าว่ากันไปอย่ามาสอบสวนกันนะถูกดา่ารู้ก็รู้เห็นก็เห็นอย่าทำท่าไปไม่รู้นะทุกท่านทุกชัน้ททนทุกระดับรู้หมดว่าอะไรมันมีอยู่ที่ไหนพบหมดรู้กันหมดอย่ามานั่งถามกันนะ ให้ทำงานกันไปเลยอย่ามานั่งถามทำหูไปนาตาไปไร่ไม่รู้ก็แสดงหูหนวกตาบอดแล้วไม่มีกำลังใจรับสัมผัสเมื่อคุยตานหนังสือต่อไปว่าวันนี้จะเขียนเรื่องของเขตภากาสาวพัดอ๋อเอาลระดูนโยมนะเวลาที่บวชนะอาจารย์นั่นสอนยังไงแล้วก็พระที่โยมเห็นน่ะเป็นยังไง อาว่ากันไปนี่เป็นเรื่องของพระบรนนอกเป็นลุงตาองค์หนึ่งคือลุงพ่อปานวัดบานมโคเวลานั้นท่านก็นไม่มียศถาบรรดาสักดอะไรของท่านก็เป็นพระลุงตาเองคนอื่นไม่รู้จักเขาเรียกลุงตาคนที่ก็มีความเคารพหน่อยเขาก็เรียกลุงพ่ออาตมาก็เป็นคนบันนอกครูบาจาจาร์ก็เป็นคนบรนนอกนี่ ในดูพระบรรณอกสมัยนั้นเขาบวชกันเขาทำยังไงก่อนย้อนนิดว่าวันนี้จะเขียนเรื่องการเข้าขีกาสาวพัดคือการเข้าบวชท่านผู้มีอาจารย์จงทราบเจตนาในการบวชของฉันสิก่อนแน่ท่านผู้อา่านนะไม่ใช่อาจารย์ผิดไปว่าท่านผู้อ่านจงมีจรทราบเจตนาในการบวชของฉันที่ก่อน คนอื่นนี่เขาจะบวชเขามีเจตนาอย่างไรฉันไม่ทราบแต่ว่าฉันบวชฉันมีเจตนาอย่างนี้คือคำว่าฉันเนี่ยคือสี่เตื้อด้วยกันคือไอลิงดำไอลิงเล็กไอลิงขาวและก็ไอลิงเผือกไอลิงเผือกเนะี่ยมันมันศึกซสมอห,หนึ่งพรรษานเวลานี้บวชเข้าป่าไปแล้วเป็นอันว่าสีล่ลิงเข้าเขตพุทธศาสนา ก็น่าจะเรียกกว่าสี่สัตว์เดรัจฉานเข้าเขตพระพุทธศาสนาจะลืมนะบรรดารัชีทั้งหลายนะสี่ตัวนี่อดีตเป็นสัตว์เดรัจฉานเวลาไอหมาเนะี่ยเวลาตีมันหนักๆเข้าเวลาตีที่แรกๆดมุมั่งดา่าม,มั่งตีม,มั่งอาจจะเฉยถ้ามันเจ็บเกินไปแต่มันกัดไม่เลือกนะแล้วว่ากัดก็หมายถึงชีวิตกันเลย พราะว่าศัตรูถ้าร้ายมากเก็บไว้ก็เสียศักดิ์ศรีและก็อย่าสร้างความระยยมอป,ปรีเกิดกับประเทศชาติและศาสนาอาจจะไว้ทำไมเวลานี้มีมากเหลือเกินมีหนักทั้งหนังสือทั้งวิทยุทั้งข่าวสารทั้งปากอะไรต่ออะไรความจริงก็ไม่ได้กโกรธส่วนตัวไม่โกรธแต่เสียดายพระพุทธศาสนาเสียดายเอกร้าชของประเทศชาติ ว่าคนไรยำพวกนี้เป็นการบ่อนทำลายทั้งชาติทั้งศาสนาระบบพระมหากษัตริย์แต่หากว่าพวกเลวๆพวกนี้ถ้าเป็นพระราชาคณนะไม่ทราบว่าใครเป็นและไม่เป็นเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นยักษคนเวลาเขาจะพูดเขาบอกพี่โคนั่นพี่โคนี่อะไรเขาก็ไม่รู้แต่หากว่าเขาเป็นพระราชาคณนะก็เสียพระเจ้าแผ่นดิน้วยพระเจ้าดินตั้งเห็นไหมทำลายพระมหากษัตริย์ ถ้าเขาทําไม่ดีในะพุทธศาสนาให้เจ้าบ้านหลงผิดพระศาสนาก็พังไปด้วยแล่ในเมื่อทําไม่ดีขึ้นมาก่กอกระวบขึ้นมาที่คนช่วยเห็นก็ดีคนก็แยกกันออกเป็นสองพวกสามพวกแตกความสามัคคีนี่ใช่ก็สลายบรรดาหลวงพ่อทั้งหลายที่ถาวายกล่าวนามมาแล้วแล้วก็ท่านที่ไม่กล่าวนามอีกเยอะเป็นร้อยที่ดีเนะี่ย เวลานี้ออกโรงกันมั่งนรืยังมาออกไม่ไหวก็โลกศิษย์ทุกหาที่ดีนะปล่อยออกโรงกันมาสะบ้างเพราะอะไรมาช่วยกันรักษาชาติศาสนาและศักดิ์ศรีพระมหากษัตริย์ทั้งนี้เพื่อปวงชนชาวไทยทั้งชาติจะได้มีความสุขและมีความเข้าใจถูกมีความเข้าใจดี ล่อยให้คนได้ยำอัปรีที่มีอำนาจอยู่เวลานี้นยะมันจะเกิดประโยชน์ท่านเห็นกับเขาด้วยไหมหากว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมีอะไรมันกระทบกับท่านกับผมและท่านก็ยังเฉยผมก็จะว,วางความเคารพในบรรดาพวกท่านเส้หมดด้วยโดยจะแยกตัวออกมาเป็นพุทธนิกาย <Egg> เอ้าวันนี้ใครว่าเป็นสัตติฉันก็เป็นใครก็ไม่ได้ว่ากับประกาศตัวแล้วเป็นสัตติฉันหมามันเห่าไม่ไม,ไม,ไม่ไม่เหลือทีเอ้าว่ากันตอนไหนล่ะมันลืมไปอีกแล้วอ้าวแล้วกันเอาตอนนี้ก็เลยกันว่าแต่ฉันบวชฉันก็มีเจเตนาอย่างนี้คือหนึ่งไม่บวชตามประเพณีพอครบอายุก็บวชอย่างเขาไม่เอา นี่สี่ตัวนะสี่ลิงสีสัตว์ติรชันเขาต่างใจวันหนึ่งเราจะไม่บวชตามประเพณีไอ้บวชตามประเพณีนะมันบวชเป็นสัตว์นรกอย่างเจ้าคุณนรกองค์นั้นแล้วก่อนที่จะบวชฉันก็อยากจะหาอาจารย์ต่อวิชาให้ฉันต่อวิชาอะไรก็ไปได้แต่นรกอย่างเดียว แล้วก็ลงไปในเขตนรกขุมได้แต่วันนั่งจ้ออยู่มันยอดเขาแกต้องการดูนรกคุมไหนลุงก็เรียกนรกมาอ,อไอแบบนี้ก็าหาว่าบ้าก็ตามใจอาน่ายความเป็นทิพย์ศึกษากันไว้สม่งนะพระนะอาทิศีนสิกขาอาทิจิตสิกขาอาทิปัญญาสิกขาจำไว้คนที่ปากหมา ที่ต่อต้านการกระทําดีของคนเห็นว่าคนที่เขาปฏิบัติไปสวรรค์ได้ไปพรหมได้ไปนรกได้ไปเปรตได้ไปสุรกายได้ต่อต้านว่าไม่มีจริงสแสดงว่าเจ้าคนนั้นไม่ได้เคารพในพระพุทธเจ้าบดเข้ามาพระอําลายาศาสนาลืมหลักสูตรสุขวิปัสสโกตีวิโชชะละพิญโยปฏิสัมิทัปโตเสียแล้วหรือ อ่านดูม้่งแล้วเปล่าก่อนที่จะเป็นครูบอาจา์เขาอ่าน,านมัางแล้วเปล่าก่อนที่จะเป็นครูเขาเนี่ยควรจะอ่านให้เข้าใจสะบ้างไม่ใช่หลับหูหลับตาทําได้ยังไงก็สอนเงืนแบบนั้นอย่างอื่นมันไม่มีดูตาราแบบนี้พอเรียนนักทาโทก็รู้เรื่องแล้วนี่พวกครูนะแต่นั้นอ่านก็พบไม่ตรงเรียนเป็นนั้นว่าเจ้าต้องการต่อวิชาคืออยากจะลงไปในขุมนรก จะไปในแดนเปรตจะไปดูอสุรกายดูสัมปเวสีดูภูมิทิวดาดูรุกขทิวดาดูอากาศเติวดาทุกชั้นอยากจะดูพรหมทุกชั้นแม้แต่รูปพรหมและก็อยากจะรู้สภาวะพนิพาน์นี่ต้องการต่อวิชานี้เพราะว่าปกติฉันเที่ยวได้นรกแต่ก็ไปเขีดแดนนรกกับ ในแดนโรกลงไปไปิสระไม่ได้ยังเข้าเขแต่รกจริงก็ไม่ได้นี่ตามสื่เมื่อกี้ต่อจากสีเมื่อไปถึงชายแดงก็ต้องนั่งจ้องคอยท่านลงุงอย่าเจนอะไรก็ต้องนึกให้ภาพนั้นมาปรากฏที่นณะแต่ความจริงมันก็ดีไม่เหนื่อยแต่ตอนนั้นมันโง่อยากจะไปมันก็เป็นอย่างนี้มาสิบปีเสษเรื่องของคนที่มีตัณหาบังคับสันดาน มันก็มีคำว่าพอที่ไหนนี่ว่าตัวเองนะเวลานี้ท่านกำลังฟังสัตติเดชานคือลิงพูดแต่ว่าไม่เป็นลิงอย่างเดียวบางจาังหวะเป็นหมาด้วยหมาตัวนี้เวลานี้เห่าแต่ก็เห่ากำลังพร้อมที่จะกัดสัตติเดชานที่มันเป็นศัตรูกับชาติศาส,สนาพระมหากษัตริย์ ในเมื่อมันแก่แล้วตอนหนุ่มเราสังหารคนเลวได้เวลานี้แก่เราก็ต้องสังหารคนทำลายพระาศาสนาได้แต่ว่าการสังหารนี่เราจะไม่ใช่อาวุธแต่อวุธที่จะสังหารเนี่ยไม่ใช่อาวุธที่ฆ่ากันแต่ก็จะสังหารให้โดยการให้คนเข้าใจความเป็นจริงว่าพระที่จะบวชเข้ามาจริงๆเนี่ยเขาใช่อะไรกัน เขาบวชเข้ามาทําไมตามที่ภาษาที่บทชท่านบอกว่าพระที่บวชเข้ามาแล้วต้องบวชเพื่อความดับไม่มีเชื้อไม่มีเชื้อความรักในเพศไม่มีเชื้อในความโลภไม่มีเชื้อในความโกรธไม่มีเชื้อในความหลงไม่มีเชื้อในโลกธรรมคือไม่เมาในราบและก็ไม่เสียใจมันลาบสลายตัวไปไม่มีความปรารถนาในยศธาบรรดาศัก ถ้าบังเอิญท่านจะปราท่านจะถวายยศฐานบรรดาศัก์เมื่อยศศักิ์สลายไปก็ไม่หนักใจและไม่บ้ายศคือ,อไม่เมาในกามาสุขไม่เสียใจในทุกเกิดขึ้นไม่สะเทือนใจเมื่อคํานินทามาถึงไม่ดีใจเมื่อสรรเสริญมาถึงนี่เรื่องย่อของพระเขามาีธรรมนะนี่่ย่างย่อนะไม่ใช่ย่างพิสดารถ้าอย่างย่อนี่ยังไม่มีเขาไม่เรียกว่าพระเขาเรียกว่าอารัชี ราสีเปรัปนนาดด้านไม่มีความอายอายตรงไหนพระเขาอายคือหีริอายความชั่วโอตปะเกลงกลัวผลความชั่วไม่มัวเมายินราบยศสันเสริญสุขนี่พระพระญาติาโยมควรไหว้ถ้าปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้ไม่ควรไหว้แล้วก็ไม่ควรให้อะไรกินเลย อย่าไปน,นึกว่าช่วยช่างชีดีทั้งสงเรามาช่วยกันจริญชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้อยู่ร่วมให้ทรงตัวอยู่ร่วมพวกนี้เป็นการทำลายสามัคคีทําคนให้แตกแยกเป็นพักเป็นพวกเอาละตอนนี้แต่ใครแหลมเข้ามานับแตนบัดนี้เป็นต้นไปล่อก,กันให้มันหุยเฮี้ยนไปข้างหนึ่งคือไม่ใช่โยนะล่อก,กันให้มันเฮี้ยนไปข้างหนึ่งดูกันมานานแล้ว เอา้าเลยนางเสืออีน่ะนางเสือมันหายอยีกน่ะเา้าเจอไหนดนะ่ะเ, <c oughs> เป็นนั้นว่าเรื่องของคนที่มีตัณหาอย่างเจ้าลิงสี่ตัวใครจะบังคับฟันดามันว่ามันดีได้ไอ้คำว่าพอมันจะมีที่ไหนมันไปได้แค่เขียดนรกมันก็อยากจะลงนรกอยาจะรูเจงเรตสุรกายสติดรฉัน สัมภเวสีภูมิเทวดารุกขเทวดาภูมิเทว,วดาที่เจ้าตัวระยยำคนหนึ่งเนะเขาว่าไม่มีเทวดาไม่มีนี่พระพุทธเจ้าทนว่ามีนะเบิกหูเบิกตาดูกันซะมั่งนะต่อไปอ่านหนังสือเห็นได้เนเห็นเราเห็นได้เรารู้ได้แล้วก็มีความพอใจเมื่อไร ว่านารกเห็นได้รู้ได้แต่มันก็ไม่พอใจเพราะมันมีตัณหาตัวน,นั้นนะอยากจะลงไปทอานารกตัวตนเองก็ไม่กล้าไปเพราะว่าท่านลุงท่านสั่งไม่ว่าจงอย่าไปนะไม่ท่านไม่ให้ไปท่านห้ามไว้ความดีเขาท่านลุงนี่ฉันก็ลืมไม่ได้ฉันมีธุระไปกวนท่านทุกวันไปทุกวันเพราะท่านยายชอบฟังเรื่องคนลงนรก เวลานี้มันน่าจะลงไปตรวจว่าสัตว์นรกตนใดบ้างที่มีมายนมันชีวิตอยู่ในเมืองมนุษย์แหมมันน่าจะเขียนสักเล่มมันดีไหมดีไหมท่นานญาติโยมบุกฟังอยากจะเขียนว่าคนที่อยู่ในเมืองมนุษย์นี่แต่มีลีลาเป็นสัตว์นรกมีบัญชีอยู่ในเมืองนรกมันมีใครบั่งมันน่าจะเขียนสักเล่มนะ่ะ เป็นนั้นว่าต่อไปได้ก็ชอบถามว่าเขาว่าทําบาปอะไรจริงลงนรกแล้วก็ถามต่อไปว่าเราจะช่วยเขาได้โดยการทําบุญอะไรนี่เวลานั้นดิง่าพระา euh, พระมุคลา,านยั่บ้างพระมาลไลเขาสวดพระมาลไยก็อยากจะเป็นอย่างนั้นฉันก็เลยต้องกลายเป็นพระมาลไลลอยไปลอยมาแล้วหวางน,นรกกับมนุษย์เป็นกิจประจําวัน ท่านยายเมื่อทราบว่าใครลงนรกถ้าขาวู้นั้นอยู่ไม่ไกลท่านก็มักจะไปสอบถามญาติของคนที่ลงนรกว่าเมื่อก่อนตายคนนี้ตายชอบทำบาปอย่างนี้เคยทราบมาหรือเปล่าเมื่อเจอภาพรับว่าเคยทำท่านก็จัดแจงทำบุญทำกุศลส,สงเคราะห์ทันทีแต่ตัวท่านเองก็เกาะหลวงพ่อปานแจ เรียนเบื้อกมาฐานและร่วมบำเพ็ญกุศลเป็นประจำท่านหายใจเป็นโอปานทุกวันอะไรอะไรท่านก็ว่าหลวงพ่อปานบอกท่านมาเอาท่านก็โฆษณาหลวงพ่อปานล้วก็เอาท่านทำตามทุกอย่างมีอย่างเดียวที่หลวงพ่อปานไม่บอกท่านที่หลวงพ่อปานไม่บอกแต่ว่าท่านก็ทำคือมา หานาังสือนี่มันเรียบร้อยจริงนะแต่ว่าตอนพูดในไม่ค่อยเรียบร้อยเพราะมันโดนไอ้พวกไดยำนี่หล่อเธอช้ำช้ำนี่เรื่องส่วนตัวไม่โกรธแต่ว่าเรื่องาศาสนาชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ยอมบอกกันไว้เส้นด้วยนะว่าใครเข้ามาที่วัดเนี่ยวัดท่าสงย่าชูงวงเข้ามานะ ไม่เคยเห็นว่างงสูงดูอย่างเดียวคือศีลสมาธิปัญญาและก็ดูจริยาที่ปฏิบัติมาว่าควรจะรับแบบไหนเจยนว่าบางท่านมาไม่มีเสือให้นั่งมาอย่างไรถ้าแบกยศขึ้นมาแล้วก็เสร็จมีโยมคนหนึ่งพาพระองค์หนึ่งมาบอกว่าท่านไปอยู่ที่เมืองนอกมา ได้ปณิยามาจากเมืองนอกเวลานี้ท่านเป็นพระครูแล้วยอมคนจะคิดว่าไอ้วัดนี้เนี่ยเขาเมาพระครูแล้วองค์นั่นก็ดูท่าว่าดูท่าว่าท่านก็ไม่มีอะไรนะครับท่านก็คงจะนิกว่าเป็นพระครูมันโก้ไอ้พระบรรน,นอกคงจะชอบพระครูแลวเกรงพระครูแคเปล่ายิ่งารงานยศเสร็จไม่จัดที่ให้นั่งเลย ก็บอกว่านิมนต์นั่งตามสบายตรงไหนก็ได้ที่นี่มันวัดพระนั่งได้เนี่อย่าลืมนะเขาทำกันเงี้ยก็จะออเอาพระครูยเอายศมานี่มาก็มากันอย่างเป็นพระไอ้นั่นมันโลกธรรมที่พระพุทธเจ้าให้วางทิ้งทำไมจะแบกกันไปแบกกันมาโยมก็เธอทูลนบถอยมันมีอะไรกันนักหนานะ ไอ้ยศถาบมันดาศักย์เนี่ยเวลาเนี้ยไม่ได้เห็นว่ามันดีเลยมันดูคนท่านธ้นมันดีดูยศด,ดูว่าศีลสมบูรณ์ไหมสมาธิมีฌานสมาบัติไหมวิปัสสนาญาณตัดสัญญาณได้เท่าไรเขาดูก็ตรงนี้จะไปแบกอายศไปอวดเขาเมื่อแบบพวกกิงกาได้ทองนะไม่ได้เกิดประโยชน์ ใครจะเคารพไงก็เชิญแต่ที่นี่ไม่เกี่ยวเอาคุยไปก็สิ่งที่หลวงพ่อปานไม่ได้บอกท่านเราทำคือเรื่องลูกและเรื่องหลานเจ้าชูนี่นี่ตอนนี้มาเจอดีเข้าแล้วแล้วตอนเรื่องลูกและเรื่องหลานเจ้าชูคือท่านนาและก็ท่านหลานนะท่านนาสองคนแล้วก็ท่านหลานอีกหนึ่งคน น้าสองคนนี่คือนาอาตัตมาหลานหนึ่งคนก็คืออาตมาถ้าสองคนนี่เขียนไม้อย่างดีนะไม่น่าจะเขียนแบบนี้เลยว่าเป็นคนมีเมตตาสูงสงเคราะห์สาวเรื่อยตลอดมาเอ๊ะก็ความจริงนายเห็นใจเขานะเขาก็เดือดร้อนนะคือพยายามหาเมียมาฝากแม่ไม่รู้ว่ากี่คนนี่นาเนีนะ่ยนาด้วย ท่านน้าเนหาเมียมาฝากแม่โอ้เยอะจริงๆบางทีเอาเมียมาเด็กๆบอกอ้อยกินยังไม่เป็นอายุติบสามติบสี่แม่ผัวต้องบอกอ้อยยให้กินเดี๋ยวก็ามาเดี๋ยวก็ามามแม้วแม่คนก็ชอบจริงๆท่านสวยหน้าท่านสวยและมีลีลาดีเมื่อท่านนำมาท่านก็รับประคับปร,ระคองให้เสมอไม่ว่า ถ้าลูกนำลูกสะพายมาให้จะเป็นหน้าไหนก็ตามช่างท่านืีว่าท่านเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันเมื่อนำมาแล้วท่านก็นรับประคับประคองแบบเป็นลูกลูกงั้นลูกนี้ไม่เคยแสดงอาการังเกียจจะมีฐานะเป็นชั้นใดถ้าไม่กิดท่านคิดอย่างเดียวเขาเป็นคนท่านก็น,นึกว่าถ้าว่าท่านโดนแบบนี้บ้างถ้าทางบ้านไม่ต้อนรับท่านจะทำเอาท่านจะทำแบบไหนท่านก็ไม่สบาย เป็นอะไบางรายน,ะนั้นนี่เอาพูดซ้ำ็จแล้วยังเป็นเด็กแม่ผัวต้องปลอกอ้อยให้ลูกสะพ้ยกินก็มีพ็เมื่อท่านสั่งให้ลูกสะพ้ยปอกอ้อยให้ได้กินคนลูกสะพ้ยเกิดปอกอ้อยไม่เป็นมันเด็กจัดภาระการปอกอ้อยก็เลยต้องเป็นภาระของแม่ผัวเมื่อมีสาวน้อยแล้วก็สาวมากมาบ้านมาถาม มาถามหาท่านนาหรือว่าถามหาเจ้าเล็กท่านกามาจะออกปากบอกว่าเจ้าสองคนหมายถึงว่านาน้าเนีน่ยสองคนนะหรือว่าเจ้าเล็กมันไปทําอะไรเองบ้างถ้ามันไปทําอะไรขึ้นมานั่นหมายถึงว่ามีคันเองบอกแม่นะลูกบอกแม่นะทำไมเองท่านลูกลูกบอกแม่นะแม่จะรับภาระเอง แล้วท่าน,กนแกรกาศเป็นกฎของท่านขึ้นมาว่าเจ้าสองคนคือเจ้านาสองและก็เจ้าหลานหนึ่งเจ้าสามคนนี้ชอบเป็นคนเจ้าชู้ถ้ามีใครเข้ามาแจ้งว่าพวกเองสามคนเนี่ยไปทำให้เขาตั้งท้องขึ้นมาอะไรฉันจะรับทันทีโดยที่พวกเจ้าจะค้านไม่ได้นี่เป็นกฎของท่านยายโอ้โหกฎเจ๋ว ดีสบายสบายโกแล้วท่านก็ทำจริงตามที่ท่านพูดเมื่อมีใครมาแจ้งว่าท่านนาย่องไปทำให้แกมีลูกท่านก็ไม่ยอมสอบสวนเลยท่านรับทันทีเอาสิไม่แล้วเมื่อท่านนากลับมาจากทำงานนี่เป็นข่้นรายการในการทั้งหมดนะก็สอบถามท่านนาก็ปรากฏว่าท่านนาก็ดีจริงๆเอา้า เมื่อไปทำเขาอ้วนขึ้นมาถ่านก็รับอบวิตามินที่จ่ายกยับให้อ้วนเนี่ยคือผมเองก็รับรับทุกรายเหมือนกันเป็นว่าจําเลยทำอ่าเป็นว่าจําเลยทําเป็นปกติเมื่อศาลร,รับฟ้องก็ไม่ต้องสอบสวนจําเลยที่มันจริงทุกรายเขาฟ้องที่ายจริงทุกรายสําหรับรายการของเจ้าเล็กคือเจ้าจอมสุขสน อันนี้ก็จอมนะมันลูกหลานนะแต่เทว่ามียาวิเศษไม่ต้องกินไม่ต้องทาไม่ต้องรักษาก็ไม่มีใครมีลูกยานี่ผิลมันขึ้นมาเองอะทำามนขึ้นมาเองท่านยายก็เลยไม่ต้องแบกภาระการรับลูกสะพ้ยเป็นสาธารณะเหมือนเป็นสาธารณะนะ อันนี้หลวงพ่อปานท่นานไม่ได้สั่งไม่ได้สอนมาแต่ว่าท่านทำของท่านเองเพราะว่าท่านมีเมตตาคือพรหมีหานสีแล้วก็เว้นอาตติเมื่อท่านอาจารย์ทราบปฏิปทาเข้าก็ชมเชยเป็นการใหญ่ท่านก็เลยทำใหญ่หลวงพ่อปานชมใหญ่ท่านใหญ่ก็ทำใหญ่รับดะ ประกาศไอเจ้าเล็กนี่ก็เหมือนกันนเองไปทําใครเขาเท่อมาเขารายงานมาอลายใหญ่รับมานั้นแม่ก็ประกาศโดยเอา้ทาทงแม่ทัางยายชอบรับรูส้สะพายหลนสะพายเราก็หามันใหญ่มันก็หมดเรื่องแต่กงบอกว่าที่ท่านทํานะท่านเห็นใจลูกผู้หญิงด้วยกันไม่ใช่ประสงค์ชื่อเสียง้วยความดีความเด่นอะไรแม่ยมมอหย วันนี้นึกว่าจะเอาเรียบร้อยทักอย่างมันก็เรียบดีแล้วเรียบเหมาะกับสมัยเรียบเหมาะกับที่พระที่เขาทรงศักบางท่านออกสถานีวิทยุว่าปฏิบัติทาที่หลวงพ่อปานสอนนะถ้าพระสีอานลงมาแล้วก็ท่านไม่เรียนอันนี้ถ้าคนไม่บ้าเขาไม่พูดงั้นนะพระสีอานนะท่านจบพุทธภูมิแล้วเหลือจะตรัสเ,เป็นพระพุทธเจา้า นี่คนบ้าเลยมันพูดอย่างนั้นไปคนนี้เห็นผีเทวดาเป็น,ปนโอเป็นโอภาษนี่ไม่ได้รู้กอไม่ได้รู้ขอเลยมันเหมาะกับวิสัยดีไหมลีลากันออกเสียงไม่เหมือนหนังสือเอากันจริงๆนะนี่เอากันจริงๆนะไม่ว่าหน้าไหนถ้าผิดธรรมผิดวิน,นัยขาดศีลสมาธิปัญญามาอะไรได้รู้ดีกันนะตอนนี้ เอากันให้มันแน่เพื่อทรงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ทรงอยู่ไอ้พวกนี้มันทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ทำลายคนไทยทังชาติอารมณ์ดาญาโยมพุทธบริษัทพูดกันพอหอมปากหอมคอนะถ้าเวลาเจอะหน้ากันจะสวยกว่าน,นี้อีกวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีเดวันดาท่านพุทธศาสนชนผู้รักชาติศาสนาพระมหารกษัตริย์โปร่งชน,ชนชาวไทยแต่บคุคคลผู้ใดผู้หวังทำลายชาติศาสนาพระมหารกษัตริย์โปร่งชนชาวไทยขอท่านผู้นั้นจงมีความสุขใหญ่ในโลกันหลืออเวจีมหานรกสวัสดี